ครับสวัสดีครับ Random วันนี้มาดูกันในหัวข้อที่ว่าเขาไปดูดวงเรื่องคุณคลิปนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะถ้าใครอ้างเป็นทีมงานผมอ้างเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับสมัยนี้คนแปลกๆเยอะแยะวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครโอเคมาดูกัน การเสี่ยงทาย Random ทำนายไพ่ทาโร่นี้เราใช้ไพ่ทาโร่สากลเป็นหลักนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ ไพ่ทาโร่สากลเป็นที่นิยมและยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงแต่กระนั้นก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อทั้งหมดฟังไว้เป็นข้อมูลฟังไว้เป็นกำลังใจหรือฟังไว้เป็นความบันเทิงก็ได้นะวันนี้เสี่ยงทายกันดูได้ทุกราศีนะดูได้ทุกท่านและคลิปนี้เป็น timeless ไม่มีวันหมดอายุเปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้นเลยนะครับ นะเขาไปดูดวงเรื่องคุณเขาคือใครทำไมต้องไปดูดวงเรื่องคุณ เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่าผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า คนกันเอง Page of Wands คนกันเองมีแนวโน้มที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือพลังงานสามารถสลับกลับฝั่งกันได้นะครับและเป็นคนธาตุไฟก็เด่นคนกันเองที่เป็นธาตุไฟอายุน้อยกว่าหรือสลับกลับฝั่งกันคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาได้พลังงานของไพ่ทาโร่สลับกลับฝั่งกันได้ในการเสี่ยงทายแบบนี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะ คุณกับเขาสนิทกันไหมมาดูสิ คุณกับเขาสนิทกันไหม ไม่สนิท เจ็ดดาบใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมิร้ายถ้าทำนายเรื่องอื่นอาจจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลความลับแต่ถ้าถามว่าคุณสนิทกับเขาไหมใบนี้บอกว่าคุณกับเขาไม่สนิทกันเป็นไปได้ด้วยว่าเขารู้จักคุณคุณรู้จักเขาแบบผิวเผินรู้จักผ่านเพื่อนรู้จักผ่านการงานอะไรแบบนี้ต่างฝ่ายต่างเห็นกันอยู่แต่ไม่สนิทกันเขาส่องคุณมาค่อนข้างมากเลยนะครับผมว่าเขาส่องคุณเยอะเลยแล้วมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ชื่นชอบการดูดวงด้วยนะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ชื่นชอบการดูดวงด้วยนะ และเขาส่องคุณแน่ๆ ไม่ว่าจะช่องทางใดก็แล้วแต่ที่มีถ้าเขาส่องคุณได้หรือแม้แต่การเจอกันในชีวิตประจำวันในบางท่านนะครับ บางท่านไปมาหาสู่กันได้ <laughs> โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups เขามองคุณด้วยสายตาที่หยาดเยิ้มหวานหยดเลยแบบนี้ครับนะคุณดูดีมากในสายตาเขาไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ตัวแทนของไพ่ราชินีถ้วยครอบคลุมความน่ารักละมุนละไมอ่อนโยนเขามองคุณเป็นคนอ่อนโยนบางคนอาจจะแย้งในใจว่าฉันอาจดุดันจะตายไปมันแล้วแต่มุมมองของคนบางทีคุณมองตัวเองแบบหนึ่งแต่เขามองคุณอีกแบบหนึ่งเขาชื่นชมคุณมากและความเป็นธาตุน้ำก็เด่นไม่ว่าตัวคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่นะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องซีเรียสนะครับรับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอนะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องที่แน่ๆเขาชื่นชอบคุณมาก ถึงขั้นอาจจะหลงรักเลยด้วยซ้ำ แต่ยังไม่เผยใจอะไรทำนองนี้นะ ยังไม่เผยใจแล้วก็ จะยังไงต่อไปโอ้10ไม้เท้า Ten of Wands ต่างคนต่างทำงานหนักนี่คือคำทำนายที่1คำทำนายที่2คือคุณกับเขารู้จักกันจากการทำงานร่วมกันเคยเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากเจองานหนักร่วมกันมาแบบนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเคยร่วมโปรเจกต์ใดๆหรือถูกส่งตัวจากต่างถิ่นต่างที่ให้มาร่วมงานกันเพื่อรวมการเฉพาะกิจบางอย่างใบนี้เป็นการถือภาระหนักแบกภาระหนักทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝั่งสองฝ่ายกำลังเป็นเสาหลักครอบครัวแบกภาระหนักอยู่ช่วงนี้หรือทำนายเพิ่มอีกอย่างว่างานยุ่งทั้งคู่ ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันหรือเคยเจอกันแล้วมีโอกาสที่แยกย้ายห่างกันไปเนื่องจากต้องไปทำภารกิจของแต่ละคนแบบนี้เป็นไปได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่10ไม้เท้านี่คือภาระที่ยังแบกไหวอยู่ตามภาพเลยนะแม้จะเป็นภาระหนักแต่ก็ยังแบกไหวอยู่คุณไม่ต้องกังวลนะครับและธาตุไฟก็ยังคงเด่น จะยังไงต่อไปคนคนนี้ทำไมต้องไปดูดวงเรื่องคุณ เขาไปดูที่ไหน มาดูคลิปผมหรือเปล่า โอ้โห6ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ Victory ออกมาชัยชนะชัดเจนขนาดนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขามองคุณเป็นเป้าหมายของชีวิตเริ่มไม่ธรรมดาแล้วคนคนนี้คาดหวังคุณมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาอาจจะยังลังเลอยู่ว่าคุณโสดหรือไม่มีคู่หรือไม่มีใครแล้วหรือยังอะไรแบบนี้คิดอะไรกับเขาหรือเปล่าแล้วเขาไม่กล้าถามคุณตรงๆเนื่องจากอาจจะดูเสียมารยาทหรือเขาไม่กล้ามีแนวโน้มที่เขาจะเป็นคนขี้อายและบางคำถามมันก็ไม่สามารถมาถามกันตรงๆได้เช่นเธอชอบฉันไหมอะไรแบบนี้เขาก็กลัวหน้าแตกได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ชอบเขาอะไรแบบนี้ แต่คุณคือเป้าหมายชีวิตของเขาอย่างหนึ่งเลยนะนอกจากการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่กัลยาณมิตรอย่างน้อยที่สุดคนนี้มาดีและทำนายเพิ่มเติมอีกอย่างจากใบนี้ได้ด้วยว่าคุณกับเขามีโอกาสสนับสนุนกันดีในด้านการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันมีโอกาสฉลองชัยชนะทางการงานร่วมกัน ที่แน่ๆเขามองคุณดีมาก ยังไงต่อไป เขาไปดูดวงเรื่องคุณ ดูเรื่องอะไรดูเรื่องความรักหรือเปล่าหรือเรื่องการงาน แต่ผมว่าความรักแหละ ดูแล้วชอบเป็นการส่วนตัว ความรัก สี่เหรียญเขาอ่านคุณไม่ออก Four of Pentacles สี่เหรียญเขาอ่านคุณไม่ออก ไม่ว่าคุณจะดูดีสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลขนาดไหนในสายตาเขาแต่คุณมีบางแง่มุมที่ดูไม่ออกดูลึกลับดูเหมือนกับอยู่กับตัวเองเยอะดูเป็นคนที่อ่านค่อนข้างยากอ่านใจค่อนข้างยากประมาณนี้เข้าใจแล้วเขาถึงต้องไปดูดวงเรื่องคุณนะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูให้ไพ่ดูหน่อยซิว่าเขาไปดูดวงเรื่องคุณเกี่ยวกับอะไร ดูดวงเรื่องคุณเกี่ยวกับอะไร โอ้โห เขาอยากรู้ว่าคุณมีคู่หรือยังห้าไม้เท้า Five of Wands คนตีกันชุลมุนเลยตามหน้าไพ่ คุณเป็นคนที่มีคนจีบเยอะหรือเปล่า มีคนเข้าหาเยอะหรือเปล่า เพื่อนเยอะหรือไม่ บางคนไม่รู้ตัว บางคนเสน่ห์แรงไม่รู้ตัว เพราะความ friendly อัธยาศัยดีของคุณทำให้คุณมองใครๆแวดล้อมคนรอบตัวเป็นเพื่อนไปหมด แต่คุณอาจจะมีคนมาจีบคุณหลายคนโดยที่คุณไม่รู้ตัวเป็นไปได้นะครับ คนคนนี้เฝ้ามองอยู่ห่างๆ เขาดูออกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยจะยังไงก็แล้ว แต่เขามองว่าคุณมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะ เขาจึงอยากดูดวงให้รู้ไปว่า คุณมีแฟนหรือยังมีคู่หรือยังหรือแม้แต่มีครอบครัวแล้วหรือยังประมาณนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าถามคุณตรงๆนะ ก็เข้าใจได้แหละจู่ๆจะมาถามเธอโสดไหมมีคู่ไหมอะไรแบบนี้มันก็แปลกๆถูกไหมครับ เขาจึงไปดูดวงเรื่องคุณ อีกอย่างหนึ่งเกือบลืม แถมให้ใบนี้แนะนำเพิ่มเติมนะ นอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าพบเห็นใครมีปัญหากันอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวนะครับ ห่างได้ห่างเลยนะ ปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณนะ ประมาณนี้ แล้วก็เพราะว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายใครๆก็อยากเข้าหาคุณ อาจจะมีการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่น คุณไม่ต้องไปเข้าข้างใครทั้งสิ้น อยู่สวยๆอยู่หล่อๆไปนะครับแล้วก็ โอ้โห7เหรียญการงานมาคู่กับการเงินและความสัมพันธ์ที่ดี ใบนี้ไพ่ของการปลูกต้นเงินต้นทอง7เหรียญ Seven of Pentacles ทำนายได้หลายอย่างนะ เอาตามหัวข้อนี้การไปดูดวงของเขา เขาคาดหวังว่าจะได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับคุณเพื่อมาพัฒนาความสัมพันธ์ ปลูกต้นรัก ปลูกต้นความสัมพันธ์ให้งอกเงยงอกงามนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2เขาก็อยากจะดูดวงเพื่อให้มีแนวทางในการเอามาปรับใช้ในการทำงานในการวางตัวเป็นไปได้ที่เขากับคุณจะต้องร่วมงานกันต่อไปมีโอกาสได้เจอกันอีกแบบนี้ไม่แน่ว่าคุณกับเขาอาจจะกลายเป็น buddy กันในอนาคตเป็นคู่หูกันในอนาคตหรือแม้แต่ตอนนี้เริ่มเกี่ยวข้องกันแล้วด้วยเหอะอาจจะยังไม่สนิทกันมากแต่เนื้อหาของงานเนื้อหาของชีวิตประจำวันมีโอกาสทำให้คุณกับเขาค่อยๆสนิทกันมากขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าเจริญเติบโตด้วยกันที่แน่ๆเขาไปเช็คดวงเขาอยากหาแนวทางเพื่อมาสานสัมพันธ์กับคุณปลูกต้นรักปลูกต้นความสัมพันธ์ตามภาพนี้นะครับ แล้วยังไงต่อไปยังไงต่อไป คนคนนี้ดูจริงจังจริงใจ เขามีอะไรแอบแฝงไหม ไม่มีอะไรแอบแฝงคนนี้จิตใจดีมาก6เหรียญ Six of Pentacles ไพ่6เหรียญกับบริบทที่เราถามนี้ว่าเขามีอะไรแอบแฝงหรือไม่บอกได้เลยว่าไม่มีเป็นคนที่มีจิตกุศลเป็นอย่างยิ่งคิดดีทำดีมอบสิ่งดีๆปรารถนาดีต่อผู้คนรวมถึงปรารถนาดีต่อคุณด้วยแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมาร้ายหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมาหวังผลประโยชน์ใดๆหรือไม่นอกเหนือจากผลประโยชน์ที่มีร่วมกันการงานที่ทำร่วมกันคนคนนี้มาดีคิดดีกับคุณ เขาใช่คนที่คุณคิดหรือเปล่า เขาใช่คนที่คุณคิดหรือเปล่า ใช่ คนคนนี้ พยายามอยากมาใกล้ชิดคุณจะแย่แล้วแต่ยังทำอะไรมากไม่ได้เขาค่อนข้างคิดกังวลเรื่องคุณค่อนข้างมากนอกเหนือจากเรื่องส่วนตัวภาระส่วนตัวคนคนนี้คิดเรื่องคุณค่อนข้างมากเป็นคนที่มีความเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเป็นพิเศษคุณไปสังเกตดูได้เพื่อนร่วมงานคนไหนหรือเพื่อนของเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้สนิทกันมากแต่พยายามเข้าหาคุณพยายามชวนคุยพยายามชวนไปนู่นไปนี่กินกาแฟกันไหมเอ่ยเราเลี้ยงข้าวนี่นั่นนู่นเจอกันหรือพยายามนัดเจอกันเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเพื่อแก้เขินเขาอาจจะยังไม่กล้านัดพบคุณตามลำพังเพราะอาจจะดูล้ำเส้นดูข้ามขั้นไปหน่อยเขาอาจจะทำทีเป็นนัดเพื่อนเจอกันหลายๆคนแบบนี้เอ้ยชวนคุณมาด้วยสิอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับ เขาคนนั้นอยู่ในกลุ่มของคุณแล้วนะอยู่ในกลุ่มคนรู้จักของคุณแล้ว แต่ยังไม่กล้า action อะไรมากมาย แล้วสิ่งที่เขาไปดูดวงมาผลเป็นยังไง <laughs> ดีงาม หนึ่งดาบไม่ว่าเขาจะไปดูดวงกับใครก็แล้วแต่คำทำนายคำพยากรณ์ที่เขาได้รับมาคือคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตอย่ามาจีบเล่นๆนะอย่ามาทำเป็นเล่นนะถ้าจะเข้าหาต้องจริงจังจริงใจสุดๆเท่านั้นซึ่งก็เข้าทางเขาเลยเพราะเขามีความจริงจังจริงใจให้คุณ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป น่าสนใจน่าสนใจคนคนนี้ เขาจะเอาจริงเอาจังไหมจะท้อใจก่อนหรือไม่ โอ้ดูทรงแล้วคนคนนี้กลัวคุณไม่รักคนคนนี้กลัวคุณงอนกลัวคุณจะเข้าใจผิดถ้าเขาแสดงตัวว่าเขาจีบคนคนนี้จะซุ่มเงียบก่อนยังไม่กระตกกระตากเขาเกรงว่าถ้าแสดงท่าทีชอบนะออกหน้าออกตาหรือแสดงทีท่าว่ามาจีบคุณจะไม่พอใจแบบนี้คนคนนี้กำลังดูเชิงดูทีท่าคุณอยู่เงียบๆถึงต้องไปดูดวงไงเข้าใจละ คนนี้สายมูใช่ย่อย ไปเช็คดวงว่าคุณ สนใจอะไรคุณชอบอะไรคุณโสดไหม จะเข้าหาคุณยังไง โอ้โหราชาเหรียญ King of Pentacles ยินดีด้วยใบนี้ไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่ดีของไพ่มหาเศรษฐีแต่ไม่ได้แปลว่าหยิบไพ่นี้แล้วจะรวยทันทีกันทุกคนไม่ใช่การหยิบเสี่ยงทายได้ King of Pentacles ราชาเหรียญในบริบทนี้ทำนายว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสเจริญงอกงามเติบโตเมื่อสักครู่นี้ที่มี6เหรียญมี7เหรียญอะไรนั่นนะหมายถึงเขาอยากจะสานสัมพันธ์อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในที่สุดแล้วถ้าคุณเองก็ไม่รังเกียจเขาหรือถ้าคุณเองก็มีความพร้อมนะไม่ได้ปฏิเสธเขาถ้าคุณยังไม่มีใครความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นคู่รักได้เลยนะครับไม่ธรรมดาแต่อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากเกินไปเพราะบางทีอาจจะต้องพิสูจน์ใจกันไปอีกนานกว่าที่6เหรียญ7เหรียญจะกลายเป็นราชาเหรียญได้ต้องฝ่าฟันผ่านด่านอุปสรรคอะไรกันอีกมากมายอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นการร่วมงานกันการเจอสังคมซึ่งกันและกันพบปะสังสรรค์กันไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะหรือพบปะส่วนตัวก็แล้วแต่แม้แต่การเข้าหาผู้ใหญ่ การเข้าทางผู้ใหญ่ การพบปะญาติผู้ใหญ่พบปะเจ้านายพบปะคนที่เกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าคนแวดล้อมก็มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยนะครับ เรายังต้องเกรงใจพ่อแม่เกรงใจญาติผู้ใหญ่เกรงใจเพื่อนอยู่ในบางบริบทบางจุดนะครับนะแม้ความรักจะเป็นเรื่องของคนสองคน แต่คนแวดล้อมยังจำเป็นยังสำคัญอยู่ แต่ราชาเหรียญมาขนาดนี้แนวโน้มดีว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขามีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ แล้วยังไงอีก เขาไปได้ข้อมูลอะไรมาอีก <laughs> โอ้โหราชาถ้วย หลายคนแอบเชียร์คู่ของคุณกับเขานะ ต่อให้คุณกับเขายังไม่ได้จีบกันอย่างเป็นทางการ แต่คนแวดล้อมเขาจับตาดูอยู่ หลายคนรู้ว่าเขาชอบคุณอยู่ หลายคนเริ่มรู้ว่าเขาอยากจะจีบคุณประมาณนี้ มีแนวโน้มที่เพื่อนในกลุ่มทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณแอบเชียร์อยู่ลึกๆ แอบเชียร์อยู่เงียบๆ แม้แต่ผู้ใหญ่ก็เหอะนะ แล้ววันนี้อย่าลืมโอ้โห ความเป็นไพ่คู่นะ มีตอนแรกมีราชินีถ้วยแล้วตามมาด้วยราชาถ้วยทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างด้วยว่า ดวงคุณสมพงษ์กัน ไม่ว่าคุณจะรู้จักกับเขามากน้อยแค่ไหน ถึงจะยังไม่สนิทกัน แต่ถ้ามองกันดีๆ ศึกษากันลึกๆ ดูใจกันนานๆ คุณมีโอกาสลงเอยกับเขาได้คนคนนี้ ไปสังเกตดูง่ายๆ คนที่ทำดีกับคุณเป็นพิเศษแม้จะยังไม่สนิทกันนั่นแหละ เขาเริ่มทำคะแนนกับคุณแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห8เหรียญเอ็นดูไพ่ทำงานออกมา ก็ยังคงต้องต่างคนต่างทำงานกันต่อไป Eight of Pentacles ไพ่ของคนที่นั่งทำงานแล้วเหรียญก็งอกเงยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำนายอย่างที่หนึ่งคือ ความขยันขันแข็งทำให้คุณทั้งคู่เจริญก้าวหน้า ยิ่งทำงานยิ่งขยันยิ่งรวยแบบนี้เรื่องโชคฟลุกๆยังไม่มี อันนี้คำทำนายที่หนึ่งด้านการงานการเงิน ขยันขันแข็งงานดีเงินดีโดยลำดับ และทำนายเพิ่มเติมในด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยว่า ยิ่งคุณกับเขาเกี่ยวข้องกันมากขึ้นเท่าไหร่ ความสัมพันธ์จะมีความสนิทแนบแน่นแน่นแฟ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้รีบร้อนไม่ได้ ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไป การงานก็ค่อยๆทำไป การศึกษาซึ่งกันและกันก็ค่อยๆศึกษาซึ่งกันและกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต ชัดเจน อย่างน้อยที่สุดก็เป็นกัลยาณมิตรได้นะ ถึงจะไม่ได้เป็นคู่รักกันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แล้วจะมีโอกาสสมหวังกันไหมเนี่ย โอ้โห Devil ผมบอกว่ามีโอกาสเป็นกัลยาณมิตรกันได้ แต่ Devil เขาคิดกับคุณเกินเพื่อนไปแล้วเจ้าปีศาจออกมา ไม่ได้แปลว่าเขาคิดไม่ดีนะ แต่เขามองคุณด้วยสายตาที่แบบคู่รักอ่ะแบบคนจะมาจีบกัน คนจะมารักกันแบบนี้ ไม่ได้มองคุณแค่เพื่อน Devil การันตีไพ่ใบนี้ไม่ดีไม่ร้าย แทบจะอยากจะกลืนกิน อยากจะมาสานสัมพันธไมตรีตอนนี้ถ้าเป็นไปได้เลยโอ้โหเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันสิ เมื่อเขาไปดูดวงเรื่องคุณแล้วเขาจะดำเนินการยังไงต่อไป สามถ้วยยินดีด้วย Three of Cups ไพ่เฉลิมฉลองผู้คนชูถ้วยยินดีขนาดนี้คำทำนายที่1เขาจะเดินหน้าจีบคุณแบบค่อยเป็นค่อยไปคนคนนี้เขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนลักษณะอย่างนี้มีความชอบแบบนี้และมีแนวโน้มที่จะยังไม่เลือกใครง่ายๆเพราะคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เลือกงานเป็นคนชอบทำงานนะยังไม่เลือกใครง่ายๆการเสี่ยงทายนี้ถ้าคุณที่มาดูคลิปนี้มีคู่แล้วนั่นหมายความว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะแบ่งเป็น2กรณีนะครับไม่งงนะถ้าคุณโสดคนคนนี้เป็นทางเลือกที่ดีของคุณเขามีโอกาสมาจริงจังกับคุณแต่ถ้าคุณไม่โสดคนคนนี้จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีมากของคุณจะมีความยินดีร่วมกันเกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดในเบื้องต้นด้านการงานประสบความสำเร็จด้านการงานร่วมกันชัยโยโหหิวแบบนี้ประสบความสำเร็จด้านการงานอย่างที่2มีโอกาสสานสัมพันธไมตรีสนิทสนมกันมากขึ้นเบื้องต้นคือเป็นเพื่อนสนิทและมากไปกว่านั้นถ้าต่างคนต่างโสดมีโอกาสครองคู่มีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสเกิดงานมงคลทำนายแบบนี้รับไว้เป็นข้อมูลได้เลยไม่จำเป็นต้องเกิดกับทุกท่านแต่ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ